คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลย นะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตร มหาเศรษฐีนะครับ ในงวดที่แล้วใช่ไหมครับ มันออก 372 กับ 38 นะครับ จับคู่ไว้ 27 ออก 72 นะครับ ข้างล่างไม่ได้ ข้างล่างมาจะพอในส่วนของเลข 8 นะครับ โอเค เรามาดูส่วนของงวดนี้กันแล้วกันนะครับ โอเค นะครับ เราดูจากก่อนอื่นเราไปดูสถิติย้อนหลังกันก่อนนะครับ ของมหาเศรษฐี 2 พฤษภาคม 64 นะครับผมดูย้อนหลังแค่นี้นะ ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ ในงวดนั้นออก 272 กับ 18 272 กับ 18 72 อีกละ ในงวดนั้นเข้ามาเฉพาะข้าง มี 18ไหม18 นะครับ มาแต่ตรงนี้เลขกำลังวัน 1 6 1 แบบนี้ แล้วก็ 8 มาจากในนี้นะครับก็คือต้องดูประกอบกันกับเลขกำลังวันนะครับ แต่ว่าที่จับคู่นี้ไม่ได้จับคู่ไว้ให้ นะครับ แล้วก็ข้างเลข 2 มาจากในวงกลมนะครับ หลักร้อย แล้วก็ เลข 2 มาหลักร้อย มาข้างบน2ตำแหน่งล่าง 2ตำแหน่งครับ มาครบครับ ต่อมาของมหาเศรษฐีครับ16 พฤษภาคม 64 นะครับ ตรงวันอาทิตย์เลขรางวัล645 645 เลขกำลังวันเข้ามาครบเลย 4 กับ 5 เห็นไหม เลข 4 กับเลข 5 นะครับ เลข 5 มาในหลักร้อยตามนัดครับ แล้วก็เลข 4 เลข 4 มาจากรางวัลครับ แต่ในคู่นี้ไม่ได้ มา แล้วก็เลข 5 มาในหลักร้อยที่กันไว้ในหลักร้อย นะครับ ต่อมาแล้วครับเรามาดูนะครับเลขรางวัล ของงวดของที่ออก972 2ตัวล่าง45 972 2ตัวล่าง45เลขรางวัล734 734เลขรางวัล4มาครับ นะครับเลขก็เลข7มานะครับ เลขรางวัลมาต่อมาครับเรามาดูในส่วนของหลักร้อยหลักร้อยมาจากไหน หลักร้อยเป็นเลข9ใช่ไหม โอเคแล้วก็เลข4มี4 5ไหมจับคู่ไว้5 4อันนี้จับคู่ไว้5 4ออก4 5จับคู่5 4ออก4 5ครับ ครับ ต่อมาครับเลข7มาในหลัก10ครับมาข้างบน มาข้างบน1ตำแหน่งข้างล่างมาครบครับ ต่อมาครับ ต่อมา16มิถุนายน64ครับเลขรางวัล642 642 642มีจับคู่อ่ะนี่ครับมี แป๊บนะ8 8มาในหลักร้อย นะครับแล้วก็เลข6 861ใช่ไหม861เลข6มานี้จากกำลังวันแล้วก็เลข1นะครับถือว่ามาครบนะครับ861ครับ แล้วก็ข้างล่าง17ไหมไอ้ที่จับคู่ไม่มี17มี เลข1มาตรงนี้นะครับ ต่อมาถือว่าข้างบนมาครบนะครับ861 861นะครับแล้วก็นี่861ใช่ป่ะ โอเคนะครับ861นะครับต้องดูกำลังวันประกอบด้วยนะครับ เลข1โอเคนะครับต่อมาครับเรามาดูของมหาเศรษฐีครับ ของ1กรกฎาคม64ตรงกับวันพฤหัสนะครับเลขรางวัล358 358ครับเลข5เลขลง5มาครับ517ใช่ไหมเลขรางวัลมาเลข5มาในหลักร้อย อันนี้ก็มีนะครับตรงกัน แล้วก็เลข1ครับ517นะครับ7117แล้วก็นี่ครับที่จับคู่มีนะครับ517จับคู่ไว้71ออก17นะครับจับคู่ไว้92ออก29ต่างมากแม่มาทั้งบนทั้งล่างมา3ตัวบน2ตัวล่างครับ ต่อมาครับศุกร์ที่16ครับออก725กับ70 725กับ70ใช่ไหม725มี25ไหม ไม่มี25แต่มี70 70มาตรงๆครับ2ตารางเลข7มาในหลักร้อย เลข7มาในหลักร้อย นะครับเห็นไหมครับตามนั้นมาหลักร้อย ไม่หลุดนะครับมาครบ2ตารางครับปังมากแม่ ต่อมาครับ มหาเศรษฐี 1 สิงหาคม 64 นะครับในงวดนั้นออก 261 กับ 69 261 กับ 69 จับคู่ไว้ 61 ไม่มี มี 6 เลข 6 มาในหลัก 10 เลข 2 มาในหลักร้อย เลข 6 มา 6 มาข้างบนข้างล่างเลย นะครับ ข้างบนมา 2 ตัวข้างล่างมา 1 ตัวครับ โอเคเรามาดูต่อ ของมหาเศรษฐีครับ 16 สิงหาคม 64 ตรงวันจันทร์เลขรางวัล 493 493 ครับเรามาดู 493 จับคู่มันออก 750 ใช่ไหม750 มีจับคู่ 50 ตรงๆ แล้วก็ 23 มาไหม 23 ข้างบนมา แล้วก็เลข 7 มาแล้วก็ตามนัดครับ 3 ตัวบน มาครบครับในงวดของ 16 สิงหาคม 64 ตรงกับวันจันทร์ ต่อมาครับต่อมานะครับต่อปั๊มโอเคตอนนี้ 1 กันยายน 64 ครับ 1 กันยายน 64 เลขรางวัล594 594 เลข 5 มา ครับ 594 มาครบทั้ง 3 ตัวครับ 594 นะครับ มี 75 ไหมเดี๋ยวดูก่อนมี 75 ไหม75 ไม่ได้จับคู่ไว้มี 79 ไหม79 79 ไม่ได้จับคู่ไว้ นะครับ4 4 มาในหลักร้อยตามนัดครับ เลขรางวัลก็มา แล้วก็เลข 5 เลข 5 มาครับข้างบนมา 2 ตำแหน่งแล้วข้างล่างครับ 79 เลข 9 มา 1 ตำแหน่งข้างบนมา 2 ตำแหน่งข้างล่างมา 1 ตำแหน่งครับ ก็ทางนี้ทางนั้นเราต้องดูแล้วก็นี่เลข 4 หลักร้อยเข้ามา ตรงนะครับ ต่อมาครับแต่ว่าทางนี้ทางนั้นถ้าเราดูกับเลขคำนวณประกอบกันนะครับมันจะช่วยให้เรา ดูได้ง่ายขึ้น นะครับแต่อันนี้มา 2 ตำแหน่งบนมา 2 ล่างมา 1 ครับ ต่อมาครับมหาเศรษฐี 16 กันยายน 64 ตรงวันพฤหัสครับ ออก 935 กับ 90 935 90 35 มีจับคู่ไว้ 53 ออก 35 จับคู่ไว้ 90 ออก 09 แล้วก็เลข 9 มาหลักร้อยนะครับเลข 3 เลขรางวัลเลข 3 เข้ามานะครับข้างบนมา 3 ตัวตรงข้างบนมา 3 ตัว 3 ตัวโต๊ด แล้วก็ข้างล่างมา 2 ตัวล่างครบครับตามบนมาล่างครบครับ ปังมากแม่ต่อมาครับมาดูของมหาเศรษฐีครับ ของมหาเศรษฐีตรงกับวันตุลาคม 64 ตรงวันศุกร์เลขรางวัล543 543ในงวดนั้นออก 171 กับ 83 จับคู่ไว้ 17 ออก 71 แล้วก็เลข 1 มาในหลักร้อยด้วย นะครับ แล้วก็ตรงกับที่กันไว้ คือเลข 1นี่แหละ 1xx ครับ แล้วก็ 71 มีคู่พอดีแล้วก็ 83 จับคู่ไว้ 38 ออก 83 มาบนมาล่าง 3 ตัวบน 2 ตัวล่างครบครับปังมากแม่ ดูควบคู่กับสูตรของบุตรเศรษฐีด้วยนะครับอย่าลืมนะครับสูตรนั้นก็เดินดี ของมหาเศรษฐีครับ16ตุลาคม64ตรงวันเสาร์เลขรางวัล157 157จับมันออก372 372 27ออก72แล้วก็มี38ไหม38ไม่มีนะครับ แต่เลข7มานะครับเลขน้องเลข7มาเห็นปะ เลข7นะครับเลข7มาในหลัก เลข7มาในหลัก10นะครับแล้วก็เลข2มาด้วย แล้วก็ข้างล่างเลข8เลข8 1กัน1นะครับมา16ตุลาคมมา2ตัวบนครับมาข้างล่าง1ตำแหน่งครับ ต่อมาครับเราเข้ามาดูในส่วนของ งวดของ ถัดมาครับ ในงวดนี้ครับก็จะมีในส่วนของตัวเลขหลักๆเลยก็จะเป็น9 6 9 6 7ครับ9 6 7 4แล้วก็5นะครับ คิดทั้งหมดหรือยังครับจะได้นำมาประกอบเลขกัน เดี๋ยวแป๊บนะเอา4เพิ่มก่อน9 6 7 4 6 5นะครับต่อมาครับมันจะมีจนส่วนของตัวเลขที่เสริมกำลังเข้ามา เลข2กับ เลข0 4 6 5 9 6 7นะครับ เมื่อนำมาจับคู่ครับ เมื่อนำมาจับคู่จะได้ตัวเลขอะไรเรามาดูนะครับ9 6 9 7 9 4 9 5 9 2 9 0นะครับ แป๊บนะครับจะได้ไปเลือกซื้อลอตเตอรี่กัน นะครับ ตัวเลขอะไรอีกมี6 7 6 4 6 5 6 2 6 0 6 7 6 4 6 5 6 2 6 0แล้วก็74 74 75 72 70นะครับแล้วก็มี45 42 40นะครับ4 45 42 45 42 40 52 52 50 52 5 52 50แล้วก็20โอเคนะครับแล้วก็เราจะมากันในส่วนของ หลักร้อยกันหน่อยแล้วกันนะครับ กันในส่วนของเลขเบิ้ลนะ อันนี้เลขรางวัลเลข479นะ อย่าลืมดูประกอบกันด้วย อันนี้การเลขเบิ้ล4 4 4 7 7 9 9เอสีเป็นไรเนี่ย สีไม่ค่อยออกเลย อันนี้ตัวเลขกันนะครับแล้วก็ การในส่วนของหลักร้อยให้นะครับ 4 x x 7 x x 9 x x โอเคนะครับ อ่ะจะได้ capture ได้เลยครับ โอเคนะ ไปเลือกซื้อลอตเตอรี่ดูนะครับ ก็ถ้าไงคนที่จะดูสูตรเพิ่มเติมนะครับ กด เดี๋ยวรอติดตามนิดนึงนะครับ ผมดูสูตรเพิ่มเติมให้ว่ามีรายสูตรที่เข้า นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแบ่งปันให้กับเพื่อนด้วย จะได้ไปลองเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับสักใบสองใบนะครับ รู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ